สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้มาซอยตำแตงกัน อยากกินมาหลายมื้อ ค่ะ แต่ไปเก็บเห็ดค่ะ ค่ะ ขนมเส้น ต้มเอง <laughs> ตำแตงจ้า อุ๊ย น้ำลายแตก ขออภัยค่ะ ตำแตงปูปลาร้า ไข่ต้ม <laughs> เมื่อกี้เว้าน้ำลายกระเด็น ขออภัยค่ะ <laughs> ค่ะ อยากกินมาหลายมื้อแล้วแหม แล้วก็บ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อ แล้วก็ไข่ต้มค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อยากเฮ็ดเป็นยางบักตูมมาแหละ มันหังบ่เป็น <laughs> มาค่ะ กินตำแตงกัน ตำปูปลาร้า โอ้ย บังบ่ ปูปลาร้าซื้ออยู่อั่นร้านไทยยุบซอลาด ที่เป็นร้านส่งอะเนาะค่ะ แซ่บๆ ปูดองเนี่ย เพราะว่าบางเจ้าเขาสิเฮ็ดมาเค็มๆค่ะ แต่ว่าเจ้านี้แซ่บอยู่ บ่มีหมู่กินค่ะ กินผู้เดียว <laughs> ใส่ส้อมดีกว่า พริก 10 หน่วยค่ะเพื่อนๆ <laughs> อยากหลาย ใส่พริก 10 หน่วย อุ๊ย กระเด็น ข้อยเปิดหน้าต่างมันสิเสียงดังจักหน่อย เพราะว่าข้อยอบเห็ดค่ะ อบเห็ดไว้หม่องหั้น บัดนี้กลิ่นมันนะคะ มันมีกลิ่น แล้วมันก็ร้อน ข้อยก็เลยต้องเปิดหน้าต่างไว้ เสียงมันก็เลยดังอยู่ข้างนอก มาค่ะ มากินแซ่บๆ ตำแตงไข่ต้ม ตำแตงปูปลาร้า ไข่ต้มขนมเส้น <laughs> พริก 10 หน่วยค่ะ <laughs> พริก 10 หน่วยก็บ่เผ็ดปานใดดอก มันเป็นบักพริกแช่แข็งค่ะ แซ่บค่ะ สมอยาก แซ่บแซ่บ บักแตงหน่วยงามงาม บักแตงแอด อุ้ย อยู่อัน วิลเลจซูเปอร์มาร์เก็ต หน่วยละ 12 โครน 90 สิว่า 13 โครนก็ได้เนาะ ต่อหน่วยหนึ่ง หน่วยงามหน่วยใหญ่ก็เลย โอ้ เป็นตาตำแซ่บแท้ซั่นเนาะ เลยซื้อมาตำแซ่บอ่ะ <laughs> ข้าวเช้าข้าวเที่ยง <laughs> ว่าสิต้มผัก แล้ว โอ้ มันหลายอย่างโพด มีแต่ผัก <laughs> น้ำบักแตงหน่วยหนึ่งนี่ กินเบิด <laughs> เริ่มออกฮ้อนปาก อีก 20 นาทีบ่าย 2 ค่ะ <laughs> ข้าวเช้าข้าวเที่ยง เผ็ดเผ็ดเผ็ด อันค่ะ งวดนี้ข้อยซื้ออันเลขนำน้องฝนเนาะค่ะเนาะ แกมาแก้ความฝันสู่ฟัง ก็เลยพากันซื้อเอา อันพากันซื้อ 276 ซื้อเลขนำน้องฝนดอกค่ะ งวดนี้ เพราะว่าข้อยบ่มีเลขค่ะ แล้วก็ 33 <laughs> พากันซื้อ จักสิถืกบ่ถืก จักสิแม่นบ่แม่น ก็บ่รู้ดอกค่ะ ไผมักก็ตามเด้อ <laughs> ผู้ใดมักก็ซื้อเลย <laughs> พากันซื้อไว้แล้วแหละ ทั้งลอตเตอรี่ ทั้งใต้ดิน 33 มักอยู่ค่ะ 33 276 ก็มัก แต่มันบ่รู้มันสิออกบ่ออกก็บ่รู้ เอ้ย ถ้าถืกใจไผก็จัดโลดเด้อค่ะเด้อ <laughs> หาถืกรางวัลนำกัน <laughs> งวดที่แล้ว งวดที่แล้ว อันข่อยบ่ถืก บ่เข้าเนาะ ตีเลขบ่เป็น <laughs> ลางเทื่อก็ตีแม่น <laughs> งวดนี้สิได้กินนำเพิ่นบ่บุ แต่ก็หวังเนาะค่ะเนาะ หวังว่าสิ เอ้ย หวังว่าสิได้ต่องวด <laughs> สิได้เงินต่องวด งวดหน้า ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดค่ะ อุ้ย ตำแตง ตำแตงปูปลาร้า แซ่บคัก ค่ะ บอกหวยแล้วก็ส่ำนี้แหละ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ <laughs> โชคๆ หมานๆ เด้อค่ะเด้อ วันที่ 16 ตุลา <laughs> บ๊ายบายจ้า